ถ่ายไปเรื่อยอย่างนั้นแหละฮะ นี่ครับผม กิ่งไผ่ยักษน่านที่เขาตอนกิ่งสวยๆครับดูดิครับเนี่ยนี่ ผมยังตอนไม่ได้อย่างนี้เลยครับเนี่ยเห็นไหม แม่เราผมไม่ใช่มืออาชีพนะ <laughs> ผมผลิตไผ่ครับ <laughs> เนี่ยครับ กิ่งไผ่เนาะ ไผ่ไผ่ยักษน่านนี้ บ้านผมบางที่เรียกว่าไผ่บงใหญ่อย่างเงี้ยนะ บางที่ก็เรียกไผ่ยักษน่านมีหลายชื่อครับผมแล้วแต่ครับผม กิ่งไผ่พันธุ์ไผ่เนาะใครชื่นชอบก็นำไปปลูกได้เนี่ยอันนี้พี่เขาก็ทำพันธุ์ขายเนาะ เนี่ย วันนี้เลยพามาดูไม่มีอะไรก็ทั่วๆไปครับเนี่ยนี่ ที่เขาทำกล้าพันธุ์ไผ่เยอะมากครับ โอ้มืออาชีพเลยครับ สวยครับกิ่งกิ่งกิ่งสมบูรณ์มากครับเนี่ยเห็นไหมครับ กิ่งไผ่ยักษน่านเลยนี่นะ นานๆจะได้มาเจอทีครับส่วนมากก็เป็นลงถุงเรียบร้อยแล้วพี่ๆเขาไม่เห็นเนาะก็คล้ายๆกับไผ่ซังหม่นนั่นแหละครับ ไผ่ซังหม่นที่ตุ้มตุ้มตอนกิ่งตอนมาก็ทำอะไรประมาณนี้นะ อ่า
นี่เราลองปักชำดูแล้วมันทำ